ผู้บริหารโรงเรียนมัธยม สังกัดกรมสามัญศึกษาในจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษก็มี มีทุกจังหวัด เพราะตอนนั้นยังไม่มีสสจ ผมเห็นว่า สหกรณ์เนี่ย เป็นโครงการหนึ่ง ที่ช่วยเหลือที่สามารถช่วยเหลือให้เพื่อนสมาชิกที่มีอาชีพเดียวกัน บรรเทาความเดือดร้อนได้ ตรง <coughs> จังหวัดสุรินทร์มีสหกรณ์ครูสุรินทร์แล้ว ผมเป็นประธานมัธยม เรามีสมาชิกเกือบ สองพัน คน ทำไมเราจึงจะตั้งสหกรณ์ไม่ยาก เลยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผม ไปปรึกษานายบุญเหลือแฝงเวียง ว่าเราจะทำ สหกรณ์ครูมัธยมขึ้น ปรึกษาบุญเหลือบอกเอาโอเคจะช่วย ตอนนั้นเขาอยู่บน ทำเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สหกรณ์เขาไม่ให้เลย เขาบอกจังหวัดสุรินทร์มีสหกรณ์ครูสองแห่งไม่ได้ จะต้องมีแห่งเดียว ผมก็ถามว่าและมีวิธีใดที่จะให้ พวกผม สามารถมีสหกรณ์ได้ เขาบอกต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ หาสมาชิกใหม่ ผม อาจารย์อุดรเวียงเพิ่ม อาจารย์ปลังศรีปรีชาเมืองอ่ำมาประชุมกัน จึงไปหา ห้า ห้าสถาบันที่มีอาชีพเป็นครู มาเป็นสมาชิกร่วม ได้แก่วค <coughs> อาชีวะ เทคนิค เกษตร พวกนี้ไม่ใช่เป็นครู เขาเป็นสถาบัน ทำอาชีพเหมือนครูแหละ เอามาสัมพันธ์กับมัธยม เอามาสัมพันธ์กับครูมัธยม จึงเรียกว่า เรามาร่วมกัน ทีนี้ชื่อทำยังไง นายบุญเหลือก็บอกว่า เอาพอปลังศรีหาชื่อให้หน่อย อาจารย์ปลังศรีไปหา ไปหาคืนเดียว ก็ได้ชื่อมาเสนอในที่ประชุมว่า คุรุ สัมพันธ์ คือมาสัมพันธ์กัน จังหวัดสุรินทร์จำกัด นี่คือเหตุผล เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เสนอโครงการไป ห้า ปีเขาจึงให้ คือมีการขัดเยอะแยะที่แม้ให้พวกเราออกจากสมาชิกนั้นมา แต่เราสู้สำเร็จก็ดีใจครับ และวันนี้ ความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึง หกสิบสี่ สหกรณ์นี้เจริญรุ่งเรืองมาก มีเงินหมุนเวียนเยอะแยะ ผมก็เลยดีใจ ดีใจในใจอยู่ว่า สมบัติที่พวกเราชาวมัธยมต้องการนั้น มันสำเร็จแล้วจงรักษา ให้มั่นคงต่อไป อย่าให้เหมือนสหกรณ์อื่นที่ ที่เราก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็ <coughs> มาอ่านดูประวัติอะไรทั้งหลาย เห็นผู้จัดการมีความสามารถ ได้เกียรติบัตรอะไรเยอะแยะ ก็ดีใจ จงช่วยไปก่อนเกษียณก็มอบ ให้คนอื่นทำงานให้ดีสุด หาท่านประธานหาได้หมด ให้เจริญรุ่งเรือง ชั่วชีวิต ผมแปดสิบแปดปีแล้ว
อืม
อีกไม่กี่ปีผมตาย
อืมอืมอย่าอย่าอย่า
<coughs> แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสหกรณ์นี้เจริญยังไง แต่หวังว่าคงจะเจริญรุ่งเรือง นะครับ ผมคงจะเจริญรุ่งเรือง ผมขอแสดงความดีใจ ด้วยกับคณะกรรมการชุดใหม่ ขอให้ท่าน สมัครสมานสามัคคีกันนะครับ ในธรรมชาติของการทำงานที่เป็นองค์กรนะไม่มีอะไรเท่ากับการปรึกษากัน คุยกันให้รู้เรื่อง อย่าไปเถียงกัน เอ่อ มันต้องจบให้ได้ มันก็จะพาให้องค์กรนี้ไปข้างหน้าได้ อย่างสบาย ถึงแม้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักการบริหาร องค์กรสมัยใหม่ ที่ ไม่มีสมาชิกเยอะ เกินไป นี่ขนาดนี้ดีแล้ว สมาชิกประมาณ <coughs> สองพัน คนนี้ ดีที่สุด ดีกว่าที่อื่นเป็นหมื่นหมื่น <coughs> อย่าเห็นว่า <coughs> สหกรณ์ที่ใหญ่ไม่มีปัญหานะ สหกรณ์ยิ่งใหญ่ยิ่งมีปัญหา เล็กดีที่สุด เจริญที่สุด เรียบร้อยที่สุด ขอ ชื่นชมนะครับ ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีความสุข ความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น จงทุกประการเทอญสวัสดีครับ